สบายดี มื้อนี้พบกับลินดา สาวลาว มื้อนี้ลินดาจะพาทุกคนมาเฮ็ดบุญอยู่ที่ลาวกันเนาะทุกคน ว่ามันสิเป็นแนวใด ว่าทุกคนก็น่าจะเคยเห็นแล้ว แต่ว่าลินดาก็อยากถ่ายมุมให้เบิ่งว่าเขาเฮ็ดหยังแน่ นู่นนั่นนี่ ไปเบิ่งนำกันเนาะทุกคน นี่มาโซนนี้เนาะทุกคน ก็จะเห็น ใผฮู้จักแน่ อันนี้ก็คือสาวน้ำเนาะทุกคน สาวน้ำยิ้มหวาน ก็คือ อันนี้ก็คือกำลังแจกขนม โอ้ย สวยแท้ อ๋อ
ขอประกาศรถประชาสัมพันธ์
และนี่ก็เป็น นี่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นโซนตำหมากหุ่ง โซนตำหมากหุ่งเนาะทุกคน นี่ก็คือ ก็จะมีแบบหลายคนมาเฮ็ดบุญเนาะ อันนี้ก็คือเป็นงานยกช่อฟ้าเนาะทุกคน เวลามารอตำ นี่บรรยากาศ ຮູ້ສຶກแนวใดมาเฮ็ดบุญมื้อนี้
ຮູ້ສຶກອີ່ມອົກອີ່ມໃຈເນາະ.
ยังบ่เฮ็ดแล้วก็แม่นอิ่มไปก่อนแม่นบ่
แม่น.
อิ่มบุญแม่นบ่
ອີ່ມບຸນ.
มื้อนี้ก็คือบุฟเฟ่ต์แม่นบ่ ก็คือแต่ละโซนก็คือฟรีเนาะทุกคน ฟรี นี่ทุกคน ตอนนี้ก็คือขั้นตอนการตำหมากหุ่ง
ເອົາเผ็ดบ่เผ็ด
เอาบ่เผ็ด
ບໍ່ລອດ.
ຕຳເພື່อเพิ่น กะปิแม่นบ่ มีน้ำตาล มีกะปิ มีแป้งนัว เวลาเนาะทุกคน สาวโสด โสด 100% เนาะ รักเดียวใจเดียว แต่บ่มีมาคนรักนำ <laughs> อันนี้ก็คือลูกนะทุกคน ใผอยากจีบ จีบได้เด้อ ตอนนี้เวลาหัวใจยังว่างนะทุกคน ตำไวแบบนี้ก็ยังพอมีแฮง บ่ได้บูลลี่ เฮาแค่เว้าแบบนี้ซื่อๆ ยังบ่ได้เว้าหยังซ้ำ
รู้แหละว่าคิดอะไรอยู่
ອັນນີ້ກໍຄືປາແດກນະທຸກຄົນ ໃສ່ປາແດກເລີຍ ຊົ່ວໆ ຍົວໆ. ນີ້ ໂອ້ ມັນຊິເຄັມບໍ່ນໍ? ສາວຊ່າສາວລືແຫ່ງບ້ານອີ່ຫຍັງ ແຫ່ງບ້ານດອນໄຊ ກັບຕຳໝາກຫຸ່ງ. ສາວບ້ານດອນໄຊຫົວໃຈຍັງວ່າງ. ມື້ນີ້ໂປຣໂມດໄອ້ລາຢ່າງງ່າຍນະທຸກຄົນ ເພາະວ່າບໍ່ຢາກໃຫ້ລາວໂສດແລ້ວ. ຊີມເລີຍ ຈະວ່າແຊບລະໄດ້ ຈະວ່າແຊບກະແຊບໂລດແຫຼະ. ເຄັມ <laughs> ເຄັມ. ເອົານ້ຳຕານໃສ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ວ່າ ຍົວ ຍົວ ຍົວ. <laughs> ຊິຫຍັງ? ຊິຕຳໝາກຫຸ່ງບໍ? <laughs> ນີ້ ຊີມເບິ່ງ ຊີມເບິ່ງວ່າແຊບບໍ່? ຍົວ ແຊບ. ແລະຕອນນີ້ກໍເປັນການແຫ່ວັດ ແຫ່ ເຂົາໄທ
ແຫ່ດອກໄມ້
ອັນນີ້ຄືການ
ແຫ່ດອກໄມ້ວຽນທຽນ
ແຫ່ດອກໄມ້
ເຂົາເອີ້ນວ່າແຫ່ຍອດຊໍຟ້າ ຍອດຊໍຟ້າ.
ເພິ່ນວ່າຊິຍົກຍອດຊໍຟ້າຂຶ້ນນະທຸກຄົນ ລິນດາກໍໄດ້ມາມື້ນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືຮອບທີສາມແລ້ວເນາະ ເວລາ ອັນນີ້ກໍຄືຍ່າງອ້ອມສາມຮອບແລ້ວ ແລະຕໍ່ມາເຮົາກໍຊິມາຈຸດທຽນ ແລ້ວກໍໄຫວ້ຂໍພອນ ແລ້ວກໍວາງດອກໄມ້ຢູ່ສາກ່ອນນະທຸກຄົນ. ເອົາບ່ອນນີ້ ບ່ອນນີ້ວາງ ຢູ່ວັດເນາະ ສັງລວມ. ມາທີ່ເນາະ ມາ นี่ได้แล้วเนาะทุกคน แล้วเราก็จะขอพรแล้วก็ปักลงเลย นี่ อันนี้ก็คือ แม่หมอของอ่ะ นี่นี่นี่ ดึงยอดช่อฟ้าเนาะ
ยอมืออนุโมทนา
ดึงเอาโชคเอาลาภ
ใส่หัวน้อมจิตน้อมใจ
ลินดาก็
ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าขอให้ออกตนญาติโยมจงมีความสุขความเจริญเมื่อสุขทุกคน ที่ว่า ยังว่าทันได้ตักบาตรสอนเนาะที่ว่ายังค้างคาอยู่กันขอซื้อเนื้อ เบิร์ดว่าเพราะว่ามันที่นี้อยู่สามเที่ยวเนาะ
ดึงเลยทุกคน
เพื่อให้หนึ่งเขาให้พญาอินทร์พญา
นี่อันนี้ก็ยาวประมาณ
พรหมและก็พญานาคเพิ่นทำเพราะว่าเมื่อนี้
หลายแห่งเลยทุกคน
ทั้งวัดดอนมิไซเพิ่นได้ยกยอดโซฟา มันก็มีสัญลักษณ์อยู่เนาะ
อันนี้ก็คือมีแต่ผู้สาวว้า
ผู้จะว่าอยู่กับว่า พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าอันนี้คือว่าเกี่ยวทั้งสามประการที่ว่าเฮาได้เว้าได้ว่าให้เพิ่นรักสมรักษาออกดุลยนต์การทำมาหากินหรือว่าซื้อขายก็ขอ
ผู้สาวคืองามแท้ทุกคน
ให้ได้ดังคำมาคำปรารถนา เป็นจังไดนี่อัน
กินน้ำส้มก็ยังงาม
ผู้ไว้ อัน
มื้อนี้เพิ่นมาเป็นประธานให้ก็เป็นบุญค้ำนำสู่อันใหญ่มหาศาล ให้แก่ออกตนญาติโยมเนี่ยเนาะ
อันนี้ก็คือเป็นการรอท่านะทุกคน
คือการเผยแผ่
รอท่าอันดึก
บุญญาบารมีออกตนญาติโยม
อันนี้ก็คือสาวน้ำยิ้มหวานกับเอื้อย
ที่มาในมื้อนี้ ก็สิได้บุญนำกันหมดทุกคนนะ
นูนี่กับเอื้อยลานะทุกคน
คือบุญใหญ่มหาศาลนี่หาได้ยากที่เขาจะ
อันนี้ก็คือบรรยากาศเบื้องลินดาสิพา
ได้เห็นเนาะ เทื่อสีแล้ว เพิ่นบอกว่า
สิกลับแล้ววะ
ไม่ลำเดียวอ้อมหัวบ่ควยไผบ่พร้อมแปลงบ้านบ่เมืองเนาะ
<laughs> ได้ขายดีจนเวิร์ดสิกลับเลย <laughs> ได้บุญหลายๆเด้
เพิ่นสร้างนี่ประมาณอยู่ 7 เดือนแล้ว
อนี่ทุกคนจะลินดาจะมาย่างให้ทุกคนเบิ่ง
นะ ถือว่าไวนะ ย้อนอย่าง ย้อนออกตนญาติโยมเนาะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์สร้าง
อันนี้ก็คือแถวยาวมาฮอดพีเลยเนาะทุกคน
ช่วยกันเนาะ ถ้าหากว่าเขาขาดความสามัคคี
นี่
ก็คือสีบ่ได้ปันนี้นะ
นี่
ถ้าหากว่าเอาตนญาติโยมโมทนาในมื้อนี้อีกเพิ่นจะได้
<laughs> อันนี้ก็คือ
สร้าง พัฒนาศิลป์มาคือสร้างศิลป์
เขา ยกนะทุกคนลินดาจะมาให้เบิ่งว่ามันยาวไปฮอดใส่
เนาะ ที่เอาตนญาติโยมร่วมโมทนาผู้ละ
จะให้เบิ่ง นี่อันนี้คือเป็น ธงเงินธงคำนะทุกคน
เพิ่นบอกผู้ที่มาได้มาสอน
เพราะว่า เขาสิอันยกขึ้นอันพูน
ถ้าว่าผู้ใดธุรกิจการค้า
ขึ้นไปถึงยอดพี่เลยเนาะทุกคน
ธุรกิจการงานอะไร
เกี่ยมแล้วเนาะทุกคน เกี่ยมขึ้นแล้ว นี่ ກໍຄືມີຫຼາຍຄົນແລ້ວກໍພາກັນດຶງ. ອັນນີ້ກໍຄືຮອບຂອງພະທຳມະເຈົ້າເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍຄືວັດທະນະທຳຂອງຄົນລາວ ການນຸ່ງສິ້ນ ເຂົ້າວັດເຮັດບຸນ ແລະກໍລວມໃຈກັນສ້າງສາເນາະທຸກຄົນ. ວັດວາອາຮາມນີ້ຂຶ້ນໄປແລ້ວເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືຮອບທີສອງ ຮອບທີສອງແລ້ວ ດຽວເຂົາເອົາລົງມາອີກເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າດຽວຮອບທີສາມຄືຮອບສຸດທ້າຍ. ນີ້ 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 ຂຶ້ນໄປຮອດຕ່ຳສຸດ ຂຶ້ນໄປຮອດຍອດແລ້ວ ແລ້ວເຂົາກໍເອົາກັບລົງມາອີກ. ແລະກໍຍັງຮອບທີສາມເນາະທຸກຄົນ ຮອບທີສາມກໍຄືເບິດແລ້ວ. ອັນນີ້ກໍຄືຮອບທີສອງ ລິນດາດຶງໄປແລ້ວຮອບທີໜຶ່ງ ແລ້ວກໍຊິຖ່າຍໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງ ເພາະວ່າຮອບທີສອງກໍຢາກດຶງຢູ່ ແຕ່ກໍຢາກໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງ ກໍເລີຍລິນດາກໍເລີຍມາຖ່າຍໃຫ້ທຸກຄົນເບິ່ງກ່ອນ ແລ້ວຄ່ອຍໄປດຶງຮອບທີສາມ. ເປັນແນວໃດເນາະທຸກຄົນ ວັດທະນະທຳລາວກັບໄທຄ້າຍຄືກັນບໍ່? ຄອມເມັນລິນດາມາໄດ້ເດີ. ນີ້ ນີ້ທຸກຄົນ ອັນນີ້ກໍຄືເປັນການເອົາເຊືອກເນາະ ເພື່ອໄປບູຊາແມ່ນບໍ່?
ເນາະ ຍອດສຸດທ້າຍ
ເຂົາເຊື່ອວ່າ
ຍອດສຸດທ້າຍແລ້ວ
ເອົາໄປບູຊາແລ້ວມັນຊິ
ຍອດສຸດທ້າຍ
ເຮັດໃຫ້ຊີວິດເຮົາຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງນະທຸກຄົນ ເພາະວ່າເປັນສາຍທີ່ເຮົາ
ໃຫ້ຍົກຍອດຊ່ອຟ້າ
ນີ້
ຄືສຽງຂອງເຮົາຈະໂດ່ງດັງ.
ໂອ້ຍ ຈະໂດ່ງດັງເທື່ອນີ້ແຫຼະເດີ.
ບຸນຍາບາລະມີພວກທ່ານໄດ້ເກີດແລ້ວ ບຸນຫຼາຍສາຍຍາວໃນມື້ນີ້ເນາະ ບຸນຜະລາຫຼາຍລົ້ນ ບໍ່ວ່າຢູ່ທາງໃກ້ທາງໄກກໍມາຮອດໃນມື້ນີ້. ມື້ນີ້ຢາກເຫັນໜ້າເສດຖີ
ດຽວລິນດາຊິເອົາສາຍເຊືອກມາ
ເທື່ອເລັກເທື່ອນ້ອຍ
ຊິໄປເອົາສາຍເຊືອກໄປບູຊາ
ເກົ້າອົດເກົ້າເຍື່ອຫາກຊິໄດ້ທ່ອນຄຳ ບຸນຜະລາທີ່ທ່ານສ້າງຈະເປັນບັນໄດເນາະ ຂຶ້ນສະຫວັນໃນມື້ນີ້ວັນນີ້ເນາະ.
ເປີດແລ້ວບໍ່?
ນີ້ ອັນນີ້ກໍຄືໄດ້ມາແລ້ວເນາະທຸກຄົນ
ຍັງຄ້າງຄາຢູ່ໃສກໍໃຫ້ມາ
ເອົາໄປບູຊາເນາະ ເພາະວ່າອັນນີ້ເປັນເສັ້ນທີ່ເຂົາດຶງເນາະ
ເພື່ອເທື່ອນີ້ເທື່ອໜ້າ ບຸນກຸສົນນີ້ໝາຍຄວາມວ່າ
ເອົາໄປ ເຮົາສາມາດເອົາໄປບູຊາ ລິນດາກໍໄດ້ນຳເຂົາວ່າຂໍ້ໜຶ່ງມື້ນີ້ ກໍຖືວ່າບຸນຄ້ຳນຳສູ່ເນາະ.
ວ່າຟັນເຮືອໄວ້ແລ້ວຖ້າມາ.